ขออาสาสมัคร1คนครับมาแชร์ปัญหาหน่อย
สินค้าเราคุณภาพดีกว่าคนอื่นราคาก็จะสูงกว่าแล้วก็บริการเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
แล้วราคาในตลาดแข่งขันกันสูง
ครับ
บางตัวราคาเราอาจจะสู้ไม่ได้ครับ
อือฮึ
ก็คือปัญหาหลักก็คือเรื่องราคา
สำหรับปัญหาที่เจอครับก็อาจจะเป็นขอแชร์ในเรื่องของสินค้าที่ขายอาจจะยังเป็นสินค้า commodity มากเกินไปคู่แข่งขันเยอะ
ผมมีข่าวดีมาบอกครับว่าทุกปัญหาที่พวกเราบอกนะหรือแม้แต่ปัญหาการขายทุกปัญหาเนี่ยนะครับที่พวกเราไม่ได้พูดถึงก็ตามเนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยโมเดลนี้ครับ5ขั้นตอนปลดล็อกยอดขาย10เท่า อย่างบางคนเนี่ยขายกับลูกค้ารายนี้รายเดียวอะแต่ถ้าเกิดลูกค้ารายนี้เกิดยอดขายลดหรือเกิดไม่ซื้อขึ้นมาเนี่ยก็คือจบเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นความเสี่ยงมากเกินไปนะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจเราแหละแต่ผมมองว่ามันควรจะสมดุลกันระหว่างการหาลูกค้าใหม่แล้วก็การได้รายได้จากทางลูกค้าเก่านะสมัยก่อนเมื่อ 20 ปีที่แล้วหรือ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยการแข่งขันมันยังไม่สูงมากเพราะว่าในแง่ของพวกเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตในแง่ของอะไรต่างๆเหล่านี้มันความรู้มีน้อยแต่สมัยนี้ฮะโอ้โหมันยิ่งเมื่อปี2ปีที่ผ่านมามันมีพวกแชทบอท AI Open Chat เนี่ยเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมสร้างโรงงานทำนู่นนี่มีของจีนโลกมันเปิดกันหมดเลยอ่ะการที่จะสร้างธุรกิจอะไรนะผมไม่เชื่อว่าธุรกิจอะไรไม่สามารถเลียนแบบได้แล้วนะทุกธุรกิจเลียนแบบได้หมดเลยนะสมัยเนี้ย
สำหรับการปรับตัวอย่างแรกเลยคิดว่าสำหรับการเป็นเซลล์ก็คือฐานข้อมูล
เข้าถึง ข้อมูลให้ลูกค้าก็คือต้องสร้างเว็บไซต์ สร้างฐานโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือยิง ad
เดี๋ยวนี้ TikTok คนอยู่เยอะไงเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อในสินค้าสั่งก็ไปอยู่ใน TikTok เหมือนกันเขาก็ดูเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแค่สร้างช่อง TikTok กันเองเนี่ยก็มี lead ลูกค้าติดต่อมาแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับอยากให้จำประโยคนึงไว้นะครับว่า คนที่มี Fixed Mindset นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับทุกอย่างสำหรับเขาคือปัญหาครับแต่คนที่เป็น growth mindset ครับ ไม่ว่าจะมีวิกฤตหรือปัญหาอะไรครับทุกอย่างสำหรับเขาคือโอกาสครับ เดี๋ยวเราจะมีการทำเวิร์กช็อปหนึ่งเวิร์กช็อปนี้ครับอยู่ที่การฝึก cold call โทรไปหาลูกค้า
ครับสวัสดีครับ ผมสุรสิทธิ์เงินเปียนะครับจากบริษัท Witcorp โปรดักส์นะครับเราเป็นผู้นำเข้าด้านเคมีภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ
มีแบรนด์ที่ขายอยู่ทั่วไปไหมคะ แบรนด์เจ๊มนเลยอ๋อเห็นดังใน TikTok เลยอ่ะขายดีมากเนาะ
แล้วคุณปุ้ยไม่ได้ถามว่าเอ๊ะแล้วขั้นตอนจ่ายจะเป็นยังไงคะบางทีคุณมนตัดสินใจแต่อาจจะไม่ได้จบที่คุณมนก็ได้คุณมนบอกว่าอ๋อก็มนเป็นคนดูภาพรวมทั้งหมดจริงแต่ว่าสุดท้ายจริงๆก็ต้องไปเช็คกับทางทีมงานด้วยนะเพราะอาจจะมีทีมงานในแง่ของฝ่ายคุณภาพฝ่าย QC ฝ่ายอะไรต้องเช็คด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้เรื่องขั้นตอนการจ่ายด้วยเพราะว่าเวลาคุณปุ้ยจะ forecast ยอดให้ผู้บริหารเนี่ยที่บอกอะไรนะคุณมนบอกว่าสั่งทุกเดือนก็จริงถูกไหมแต่ vendor ใหม่อ่ะอาจจะต้องรอ2เดือนก็ได้เพราะอาจจะมีล็อตของ vendor เดิมอยู่ เรื่องที่เราจะนำเสนอโดยเฉพาะการเล่าเรื่องธุรกิจนะมันจะเป็นเรียกว่าเป็นเรื่องสั้นเรื่องสั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตัวละครเยอะนะฮะมันจะมีตัวละครแค่ 1-2 ตัวละครนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะให้พวกเราฝึกเล่าเรื่องนะซึ่งกิจกรรมนี้จะทำเป็นคู่นะไม่ได้ทำเป็นกลุ่ม แล้วเดี๋ยวผมจะให้9ช่องทางในการตามงานลูกค้าด้วยนะครับการติดตามงาน9ช่องทางนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเลือกใช้หลายๆอันผสมกันเนี่ยจะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าอันนี้เอาสั้นๆรับฟังปัญหาลูกค้าอย่างใจเย็นนะฮะพูดคุยลูกค้าไม่พอใจเขาก็จะไม่ซื้อกับเราแล้วก็แจ้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์คือบางครั้งไม่จำเป็นต้องไปขายอย่างเดียวนะข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าเนี่ยก็สามารถแจ้งข้อมูลไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือบริการเหนือความคาดหมาย
สวัสดีค่ะ ชื่อนันทชากิติวรพจน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรวค่ะ อยู่บริษัท Witcorp ค่ะ ทำตำแหน่ง RA ค่ะ หรือเจ้าหน้าที่ขึ้นทะเบียนอาหารค่ะ วันนี้ค่ะก็ได้มาเรียนคอร์สของอาจารย์โทนี่ค่ะ ซึ่งอาจารย์เขานะคะก็จะมีเทคนิคการสอนที่มีหลากหลายรูปแบบมาก ซึ่งแต่ละรูปแบบค่ะ ทุกๆตำแหน่งสามารถนำเอาเทคนิคนี้ค่ะไปใช้ได้ แต่ส่วนที่สำคัญค่ะ คือเป็นเทคนิคการขาย อาจารย์เขาจะให้สมบทบาทเป็นตัวละครจริงค่ะ เพื่อที่จะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ หัวข้อที่ชอบนะคะก็คือจะเป็นหัวข้อ storytelling ค่ะ เพราะว่าการเล่าเรื่องจะทำให้เราเกิดภาพจินตนาการค่ะทำให้ภาพนั้นนะคะเราสามารถนึกย้อนไปในอดีตค่ะ แล้วก็มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถแก้ปัญหาได้จริง แล้วก็นำข้อคิดนะคะมาประยุกต์ใช้ต่อสถานการณ์จริงได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอฝากบริษัทชั้นนำอยากจะเชิญชวนท่านผู้บริหารค่ะที่สนใจเกี่ยวกับเทคนิคการขายคอร์สของอาจารย์โทนี่ค่ะไม่ใช่แค่ให้ความรู้อย่างเดียวค่ะ ยังให้ความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภศรสว่างไสวนะคะ จากบริษัท Witcorp Product ค่ะ ก็อยู่ฝ่ายขายเคมีค่ะ จากที่ได้เรียนกับอาจารย์โทนี่นะคะ ก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเลยค่ะ สนุกมากๆ แล้วก็อันที่ประทับใจมากที่สุดก็คือ ที่ได้เห็นรุ่นพี่ขึ้นไป role play ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากรุ่นพี่หลาย ๆ คนค่ะ แล้วก็นอกจากนี้อยากเชิญชวนมาเรียนกับอาจารย์โทนี่ได้รับความรู้แล้วก็สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
สวัสดีครับผมพานุพนรักษ์นะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Witcorp Product จากประสบการณ์การทำงานในฝ่ายขายมาประมาณ 25 ปีนะครับ จากวันนี้เนี่ยได้รับการฝึกอบรมจากอาจารย์โทนี่นะครับ ก็ได้รับความรู้ใหม่ๆ นอกเหนือจากประสบการณ์ที่ทำมาจริงตลอด 25 ปี การเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยทำให้สามารถมาประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไป และเพิ่มความสามารถประสิทธิภาพได้ดีมาก ๆ เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ Storytelling เนี่ยที่เราได้เอาประสบการณ์มาแชร์ต่างๆ ให้กับทางผู้ร่วมอบรมวันนี้ได้ฟังนะครับผม แล้วก็ได้รับถึงวิธีการคอมเมนต์ของอาจารย์ว่าสิ่งที่เรามีประสบการณ์เนี่ยก็สามารถเอามาเรียนรู้สิ่งที่เรียนรู้จากอาจารย์โทนี่เนี่ยมาปรับเปลี่ยนมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์มากขึ้นจากเดิมได้อย่างไร สุดท้ายก็ขอเรียนเชิญท่านต่างๆ ที่อยากเข้ามาเรียนรู้ได้รับประสบการณ์คือแม้เราจะมีประสบการณ์มามากแล้ว แต่พอมาเรียนรู้เราได้เห็นว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้ถูกวิธี และมีการประยุกต์ใช้ตามทฤษฎีที่อาจารย์โทนี่สอนได้อย่างไร ขอบคุณมากครับ
ผมที่พงษ์เนชาติครับจากบริษัท Witcorp Product ครับโดยที่ผมอะครับเป็นแผนกฝ่ายขายเคมีภัณฑ์ครับวันนี้นะครับได้มีการเรียนรู้จากอาจารย์โทนี่ครับโดยอาจารย์โทนี่นะครับได้มีการสอนเกี่ยวกับวิธีการคิดเชิงตรรกะให้กับทางผมครับทำให้ผมสามารถนำไปต่อยอดวิธีการคุยกับทางลูกค้าได้ครับโดยที่การคุยกับทางลูกค้านะครับได้มีการเล่าเรื่องทำให้แบบลูกค้าได้เห็นภาพเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ลูกค้าได้มีความเชื่อถือในผลิตภัณฑ์ของเราได้มากขึ้นครับผมอยากจะเชิญชวนให้กับพี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจที่อยากเรียนรู้คลาสเกี่ยวกับการขายอะครับอยากจะให้มาเรียนรู้กับอาจารย์โทนี่ครับ
จักรีเพชรสิงห์นะครับเป็น sales manager บริษัท Witcorp Product นะครับวันนี้ได้มาเรียนการขายกับอาจารย์โทนี่นะครับสำหรับคอร์สนี้มันเป็นเหมือนการที่เรามีประสบการณ์การขายมาแล้วครับเหมือนเราได้กลับมาทบทวนสิ่งที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันในชีวิตจริง ในหลาย ๆ ส่วนนะครับเราอาจจะลืมไปแล้ว วันนี้เหมือนกับว่าเรากลับมาเติมเต็มส่วนที่เราขาดนะครับนำกลับไปใช้ในการทำงานนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับมาเติมความรู้กับอาจารย์โทนี่ครับขอบคุณครับ